ท่านประโยคาวจรทั้งหลายสำหรับเทปนี้ก็เป็นเทปที่มีความสำคัญมากเพราะจะพูดเรื่องกายยตานุสติกรรมฐานสำหรับกายคตานุสติกรรมฐานนี้เอามารวมกับอสุปกรรมฐานสิบอย่างเราเป็นแนวปฏิบัติถ้าปฏิบัติต้องปฏิบัติตามนั้นพูดเฉพาะกายยตานุสติ ก็จะมีความไม่เข้าใจจริงๆแล้วต้องรวมกันสองอย่างกายยกตานุสติด้วยอสุภกรรมฐานด้วยวันนี้ก็คงเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้ารสามิเอ็ดเป็นการบันทึกตอนที่สองของวันนี้สำหรับกายยกตานุสติก็ดีอสุภกรรมฐานก็ดี จะของกดไว้ก่อนเตือนกันเดโดยเฉพาะคำเตือนนี่ทุกทุกท่านคอยถือว่าเป็นวิน,นัยจะเป็นพระเป็นในนุบาสุปติการที่อยู่ในวัดก็ตาม <c oughs> กรรมฐานทั้งหมดถือว่าเป็นวินัยที่เราจะต้องปฏิบัติจะถือเป็นวินัยกฎข้อบังคับเฉพาะพระวินัยอย่างเดียวนั้นไม่ได้เพราะที่นี่เป็นสนักปฏิบัติ ถ้าถือเฉพาะวินัยอย่างเดียวต้องไปอยู่ที่อื่นเพราะเป็นคันธาธุระสำหรับที่นี่เป็นวิปัสนาธุระต้องถือตามแบบคันธาธุระด้วยวิปัสนาธุระด้วยจะสิ่งที่ต้องเตือนกันก็คือหนึ่งนิวรห้าประการตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปขวายพูดจบ ให้ทุกท่านระงับนิวรณ์ห้าปริการทิ้งเสียแล้วก็อย่าว่างๆไม่ได้พูดก็ควรจะระงับด้วยเพราะนักปฏิบัติก็ดีนักบวชก็ดีถ้าไม่สามารถระงับนิวร์ได้ท่านก็ไม่พ้นความเลวเพราะว่านิวรณ์นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังถ้ามีนิวรณอย่างใดยังหนึ่งเข้าครอบงำจิตแสดงว่าท่านเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญานี่ไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวการจะฆ่านิวรณ์ให้ตายทันทีทันใดก็ฆ่าไม่ได้ไม่กันต้องใช้วิธีระงรับ ถ้าระง,งับทางใจไม่ไหวมันยุ่งทางใจก็จนอย่าให้ไหลมาถึงทางกายและวาจา <c oughs> กายสงบสงเงี่ยมวาจาสงบสงเงี่ยมใจเต้นตึกตักก็ยังดีกว่านิวรณ์ไหลออกมาเหมือนกับเราขังเสือไว้ในที่แคบไม่ใหม่เสือก็จะดิน้นมันดิ้นแน่นะเข้าออกมาไม่ได้ก็ค่อยๆหมดแงรงไปทีละน้อยๆ ในที่สุดเสือก็จะหมดกำลังข้อนี้ฉันใดแม่นิวรอนก็เหมือนกันถ้าเรางับตัดมันไม่ได้จริงๆมันกวนใจแต่กวนกายกวนวาจาไม่ได้ไม่ช้าเพาะสายการกดนิวรอนไว้มันก็จะสลายตัวครความเรื่องนิวรนนี้เท่าระงับอย่าเป็นท่าตของนิวรเกินไป เราการที่สองนึกถึงความตายที่เรียกว่ามรณานุสติเราการที่มีความสำคัญขั้นต้นก็คือนาปา,านุสติขณะที่รับฟังอยู่จับลมให้ใจเขาออกไว้มีงานอะไรพักประเดี๋ยวหนึ่งว่าเดี๋ยวหนึ่งทำได้ทำใจสบายชนะเอาความจริงใจเข้ามาใช้ เอาความชนะขนาดวิเศษเข้ามาใช้กันตอนนี้อย่าทำตนเป็นคนผู้เป็นคนผู้แพ้ต่อความชั่วเพราะว่านิวร์เป็นความชั่วกิเลสหยาบคือความชั่วอย่างเลวไอ้ความชั่วน่ะมีอย่างดีมีอย่างเลวชั่วเบาๆในอย่างดีถ้าชั่วหนักนิวรนนี่ชั่วหนักเป็นอย่างเลวมากต้องระงับนิวรนน,น,นนิวรนนี่ต้องระงับมนทั้งวัน ถ้าก็รู้ลมให้ใจเข้าออกทรงสินกำหนดสิบสินสิบสินสองร้อยยี่เจ็ดให้ครบถ้วนตามกำลังของท่านผู้ปฏิบัติอุบาสกอุบาติกาก็มีสินห้าสินแปดเมนมีสินสิบพระสันสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดย้ายบกร่องหลังจากนั้นไปก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจ ต่อจากนั้นไปก็คิดว่านิพพานเป็นที่มาของเราเราไปนิพพานจะเป็นนิ่ไปยของเราแล้วก็เราจะมีทานการบริจาคยอมรับนภือกดความดีของเทวดาที่เร,ยเรายีทีริโรตปะทั้งหมดนี้ท่านจะมีหรือไม่มีอยู่ที่คำบทสิบทัานขอบรรดาญ,ญาติโยมพระทุกสัตว์ที่อยู่ในวัดก็ดีทีม่มาจากที่อื่นก็ตาม ดูพระดูคนในวัดถ้าพระองค์ไหนคนคนไหนละเมิดกำหนดสิบคนนั้นเลวแสนเลวหรือพระองค์ไหนคนเลวแสนเลวยอดคความเลวไม่ควรคบหาสมาคมรวมความว่าทั้งหมดนี้เป็นกรรมฐานเฉพาะที่ป้องกันอบายภูมิถ้าปฏิบัติได้แล้วทั้งหมด อบาบบยภูมิไม่มีที่มาของท่านท่านไม่ต้องตกมรรกไม่ต้องไปเปรตเ,เป็นสุรกายเป็นสเสด็จานเกิดเป็นคนกี่ชาติจะมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความสุขเป็นคนสวยสวยด้วยสุขภาพดีด้วยมีความสุขและมีมิตรเนืองคบหาสมาคมที่ดีมากแล้วก็มีความร่ำรวยมหาศาล มีเกณฑ์ปฏิพันธ์ง่าย <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะพูดถึงกรรมฐานใหญ่ที่แล้วมาเป็นกรรมฐานป้องกันอบายภูมิฉัหรับกายกตานนสติจะพูดต่อไปนี้จะร่วมกับอุปสรรกรรมฐานเป็นกรรมฐานตัดใหญ่ตัดทั้งอนาคามีและอรานอย่าลืมนะว่าเป็นกรรมฐานใหญ่มาก ถ้อย่างเบาตัดเบื้องต้นได้จะเป็นอนาคามีถ้าตัดถึงที่สุดจะเป็นพระรหันกายยะตานุติก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตเส้ปอดเป็นต้นอาการทานิีสองผมก็จะไม่เรียงอาการทานทีสองให้มันเมื่อยทุกคนก็มองดูคำว่ากายคำเดียวก็หมดเรื่อง กายของคนกายของสัตว์มีอาการสาริสสองครบถ้วนเบื้องสูงตั้งแต่ผมลงมาถึงฝ่าเท้าถึงเบื้องตำ่ำที่จากเบื้องต่ำขึ้นไปึงฝ่าเท้าถึงปลายผมเบื้องสูงทุกจุดที่แปลการขอาสาริสสองและทั้งหมดจะต้องรวมาาปปรกับอสุภกรรมฐานอาสุภาพแล้วไม่สวยไม่งามน่าเกลียดโสโครก เราสุภาพแปลง,ง่งายๆก็คือของสุขปรกรวมความแล้วพระเจ้าให้ทรงทราบทรงมีความประสงค์ให้ทุกคนเข้าใจตามความจริงว่าร่างกายของคนก็ดีร่างกายของใส่ก็ดีไม่ใช่แท่งทึบมันเป็นชุนเป็นเป็น,ปนชิ้นเป็นส่วนผมก็มีส่วนผมฟันก็เป็นส่วนของฟัน หนังก็เป็นส่วนของหนังเล็บก็เป็นส่วนของเล็บเนื้อก็เป็นส่วนของเนื้อกระดูกก็เป็นส่วนของกระดูกตับตายใช่ป่ดก็เป็นส่วนของมันแต่ถ้าส่วนต่างต่างมีชิ้นมีท่อนมีตอนมีจังหวะไม่ใช่ไม่ใช่แท่งทึบโดยเฉพาะไม่ใช่ลำไส้ก็เป็นแท่งลำไส้กระดูกนี่มันก็เป็นท่อนเป็นตอน จะมีกี่ท่อนจะมีกี่ตอนผมจะไม่อธิบายไม่มีความจําเป็นเพราะคนทุกคนที่ฟังอยู่เวลานี้เป็นคนมีปัญญาถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็สแสดงว่าเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาในผมก็ไม่อยากคบคนที่ไม่มีปัญญาเลยนี่คบกันไม่ได้เพราะว่าคบแล้วก็เสียเวลาเปล่า คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องมีปัญญารู้จักใครเป็นพ่อรู้จักใครเป็นแม่รู้จักคำมัร้อนรู้จักคำมันหนาวรู้จักคำไม่หิวรู้จักการป่วยไข้ไม่สบายยันนี้เป็นคนมีปัญญาแต่ว่าปัญญาจะมากจะน้อยอยู่ที่การอบรมที่ถ้ามีบุญบารมีสั่งสมได้ปัญญาบารมีญญามามากก็มีปัญญามาก อบรมในด้านปัญญาบารมีมาน้อยก็มีปัญญาน้อยของเก่าท่าน้อยมาเสริมกันได้ไม่ใช่ถือจะถือแต่ของเก่าอย่างเดียวถ้าถือแต่ของเก่าอย่างเดียวก็ไม่ควรจะเป็นคนควรจะเป็นผีตามเดิมสันดานผีถ้าเป็นผีที่มีไม่ม,ไม,มีไม่มีเนื้อมีหนังก็ดีแต่ผีดิบไี่น่าเกลียด พวกผีดิบไม่มควรคบหาสมาคมขอพูดกันไปตรงๆว่ากาย,ยกตานุสติอาการของกายตั้งแต่ผมถึงฝ่าเท้าสกปรกทั้งหมดสุกปรกนี่เป็นสุปกรรมฐานมีส่วนใดบ้างที่เห็นว่าสะอาดมองแล้วจะไม่เห็นเลยผมถ้าไม่ชำระสะสาดมันก็เหม็นสาบ หนังไม่ชำระสัดสางก็เหม็นเหือใครแล้วตับไตไส้ปอดข้างในเอามาดูที่มันสุขบุตรสะอาดคนทุกคนที่เราเห็นว่าสวยผิวดีก็แค่หนังกำพร้าบางๆได้นหนังกำพร้าบางๆเนี่ยถ้ามันชำระสัดสางไม่อาบน้ำไม่ชำระร่างกายมันก็มีม,มีเหือใครเต็มก็เต็มด้วยความสุขบุตโสโครกร่างกายของคน มีอุจาระมีปัสสาวะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มอะไรบ้างที่เรานิยมว่าดีโดยเพราะอย่างยิ่งแค่น้ำลายในปากน้ำลายในปากนี่เราก็ทำตนเป็นคนผีหลอกทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำลายที่อยู่ในปากมันไหลามาถึงปากเราสามารถกลืนได้เราไม่เห็นน้ำลาย แต่ว่าพอน้ำลายไหลออกมาจากปากแม้แต่มือของเราจะไม่สามารถจะแตะต้องได้เพราะรังเกียจน้ำลายแล้วก็จะถามว่าน้ำลายมนอยู่ที่ไหนน้ำลาย,ยในปากของเราน้ำลายอยู่ในท้องของเราฉะนั้นปากของเราท้องของเราสะอาดและสกปรกมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ สิ่งที่ไหลมาอีกอันหนึ่งนั่นคืออุจจาระและปัสสาวะอุจจาระเป็นอาหารที่เราเลือกแล้วเลือกอีกก่อนจะกินเ้าเลือกอาหารอย่างนี้มีคุณอาหารอย่างนี้มีโทษอาหารที่มีโทษเราไม่กินอาหารที่มีคุณเรากินอาหารอย่างนี้สะอาดไม่มีโรคไข้ไข้ขเจ็บไม่มีเชื่อโรค รกินอาหารอย่างนี้ไม่มีเชื้อโรคเราไม่กินแล้วคนกินอาหารน้ำมันเป็นโรคไหมพนที่สุดจะเป็นคนขนาดไหนก็ตามมันก็เป็นโรคโดยกันทั้งหมดข้ามาพูดในความสอายก่อนในเมื่อเราเลือกอาหารอย่างดีที่สุดดีไม่เดียวกินให้มันแพงที่สุด เป็นเหลาชั้นสูงที่สุดเหลาคือพัตตาคารเหลาที่สูงที่สุดมีราคาแพงๆกินอิ่มบ้างกินอวดบ้างให้กินอิ่มนะหมายความซื้อมาอาหารถูกๆก็กินได้กินแค่อิ่มถระเพ่กินอวดต้องซื้อของแพงๆมากินซื้อมากๆกินน้อยๆเหลือมากๆอย่างนี้เขาเลยกินอดกินกินเพื่อความจิบหายขายตน สร้างความทุกข์ทุกแวดลิขสัตว์โครงข้าอาหารจะเลือกอย่างดีขนาดไหนก็ตามกินเข้าไปแล้วอิ่มมันก็อิ่มเท่ากิกนข้าวไร่แกงราคาถูกๆเอากันแค่อิ่มคุณค่าเสมอกันเมื่ออิ่มแล้วรู้สึกว่ามีความสุขต่อมาความทุกข์ก็ติดตามเพราะ นเปนริยสัตว์ก็คือปวดอุจาระปัสสาวะเป็นนิพพัตทธธุกถ้ารู้ว่าทุกข์เป็นอริยสัตว์ทวิปัสน,นาญาณขั้นสูงมันก็เกลือกลักันไปก้ยเห็นว่าสุขปรกเห็นว่าเป็นชิ้นเป็นท่อนของร่างกายอย่างนี้เป็นสมถะภาวนา เห็นว่าเป็นทุกข์เป็นวิปัสนาภาวนามันก็เดินร่วมกันไปไม่แยกกันต่อมาการปวดอุจาระปัสสาวะเกิดขึ้นเป็นสุขก็เป็นทุกข์ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วการรู้ทุกข์ว่าร่างกายเรามีอย่างนี้คือการที่เราจะทุกข์ได้เพราะการมีร่างกายมีอาการสาริสสองครบหรือไม่ครบก็สำคัญมันก็ทุกข์เหมือนกันอย่างนี้เป็นริยสัต มาโอจาระกับปัสวะหลั่งไหลออกมาน้ำที่อยากกินนี้เป็นสวะปัสวะเลือกแล้วเลือกอีกต้นน้ำดีๆน้ำสะอาดน้ำโกคาเชื้อโรคแล้วเป็นของอย่างดีที่สุดจริงกินอาหารดีที่สุดจิงกินมีรสอร่อยสดชื่อนอยากกินมันานกินได้จุอาหารราคาแพงแต่พอเยี่ยวออกมาคิวมาใครมองบ้าง ขอพูดภาษาไทยปัสสาวะคือเยี่ยวอุจาระคือขี้พวกปัสสาวะอุจาระมองดนูแลาาา้วมันสะอาดถ้าพูดขี้กับเยี่ยวมาสุขปรกมีไม่มีกำลังใจหนักกว่ากันน้ำเยี่ยวที่ไหลออกมาจากท่อปัสสาวะทางเดยขยงมัน มีใครคนไหนบ้างไหมที่มีความรู้สึกว่าน้ำที่เรากินเนี่ยเป็นน้ำเป็นแสนสะอาดเวลานี้น้ำสะอาดล้วเก็บไว้ในท้องรองกลับมากินมันใหม่มีใครบ้างไหมจะมีบ้างกับพวกเดินทางไกลที่หาน้ำไม่ได้หรืออยู่ในสนามรบที่เคลื่อนตัวไม่ไหวต้องกินกินเพราะอะไรกินเพราะจำกินจ,จำใจกินเพราะร่างกายมันจะขาดน้ำ การดื่มเข้าไปก็หน้าตาไม่สดชื่นนี่แค่ปัสสาวะนะ่ะคือเยี่ยวอุจาระอาหารที่เราเลือกดีแล้วถ่ายมาแล้วคนจะกินใหม่มันย่อยดีแล้วแต่ก็ไม่มีใครกินไม่อยากกินก็ไม่พอหน้าก็ยังไม่อยากมองมือก็ยังไม่อยากแตะวแล้วอุจาระาปัสสาวะขี้ระเยี่ยวมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่างกายใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่ถ้างั้นร่างกายภายในมันเต็มด้วยของสะอาดจะเต็มด้วยของสกปรกเราก็อย่าทราบว่ามันเต็มด้วยของสกปรกโสโครกแล้วมีส่วนไหนบ้างไหมที่ร่างกายมีสะอาดจริงๆไม่ต้องความทําความสะอาดมันใหม่มัามสะอาดต่อเวลา <c oughs> ก็ตอบได้เลยว่าไม่มี ในเมื่อไม่มีอย่างนี้พระพุทธเจ้าให้มองเห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นอาการทีิสองมันแบ่งส่วนของงานแต่ละอย่างมันทำงานไม่เสมอกันผิวหนังมีหน้าที่ปิดภายนอกเนื้อมีหน้าที่หุ้มอว,วัยวะภายใน อวัยวะภายในเต็มวยความสุขกระกโซโครมีงานที่ต้องทำไปเป็นการบดอาหารบ้างทำการย่อยบ้างส่งอาหารบ้างสูบสร้างเลือดบ้างสูบเลือดส่งไปบ้างเอาเลือดใหม่ที่เลือดใหม่ใจไปเป็นเก่ากับเสียหายกับมาสูบใหม่บ้างมันทำงานอย่างนี้ถ้าร่างกายที่ว่าสุขกระอกอย่างนี้เป็นชิมนตอนอย่างนี้มันดีตรงไหนตอนนี้เข้าไปปรัสนาย,ยานกัน มองแล้วร่างกายไม่มีดีเลยมันเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงจะเป็นส่วนไหนก็ตามเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมผมก็รู้จักหงอกเป็นหัวก็รู้จักลานเป็นหนังก็เหี่ยวเป็นหูก็ฝาบตาก็ฟางเป็นฟันก็ปวดฟันก็หักเป็นร่างกายก็สุดโทรมเป็น ถ้าแถมมีโรคภัยไข้เจ็บโรคโคนมันเต็มไปด้วยความทุกข์มันเสื่อมไม่แก่ไปทุกวันนั้นก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทุกข์นี่เป็นไตรลักษณ์ก็ได้เปรียสัจก็ได้ตอนนี้เป็นมีปรัชนาญาณ <c oughs> ก็ต้องมามองตามความเป็นจริงร่างกายนี่เป็นปันจจัยของความทุกข์เรามีความหิวหิวมันทุกข์เพราะร่างกาย เราหนาวหนาวเพราะมันก็ไปทุกข์เพราะร่างกายเราร้อนเกินไปมีความทุกข์เพราะร่างกายเราป่วยไข้ไม่สบายมีความทุกข์เพราะร่างกายเรามีความแก่เพราะร่างกายเราต้องตายเพราะร่างกายคำว่าร่างกายตาย <c oughs> ส่วนใหญ่ก็ถือว่าเราตายแต่ความจริงแล้วเราไม่ได้ตายร่างกายมันตาย ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่คงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรามีความรู้สึกอย่างนี้เป็นความรู้สึกของพระอรหันต์เป็นสังขารเปรคายานอย่างสมไปต้องมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เต็มวยความสกปรกโสโครกเป็นสมถภาวนาร่างกายมีการสุดส้มวิปัสนาภาวนา ร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์เป็นมิวสนาภาวนาร่างกายมีการสลายตัวในสุดที่เรียกวานตตาเป,นาป็นมิวสนาภาวนาในเมื่อมันทุกอย่างนี้ในเมื่อมันสุกปรกอย่างนี้ในเมื่อมันมีการสุดโทมอย่างนี้เรายังต้องการร่างกายอย่างนี้หรือ ถ้าเรายังมีความต้องการร่างกายอย่างนี้เราก็โง่เกินไปเพราะร่างกายประเภทนี้เราจะเกิดอีกกี่ชาติมีร่างกายอย่างนี้แล้วก็พบกับของสกปรกอย่างนี้ก็พบกับความทุกข์อย่างนี้แล้วก็พบกับความตายอย่างนี้กลุ่ความนั่งพิจารณาร่างกายให้เกิดนิพพิทาอย่างความเบื่อหน่ายแต่ให้มันเบื่อจริงๆนะ แคสักแต่ว่าเบื่อเบื่อใหม่ๆย่าเพิ่งเชื่อความเบื่อถ้าคนเบื่อใหม่ๆนี่มีหลายรายจดหมายมาบอกเบื่อเรือเกินร่างกายอยากจะปนิพันไม่อยากอยู่และจดหมายรับหลายสิบฉบับแต่ละฉบับนั่นแหละไม่เกินสามสี่เดือนแต่งงาน อย่างนี่แสดงว่าเบื่อกันอยู่คนเดียวมีร่างกายกายเดียวเบื่อลองมีสองร่างกายที่มันจะเบื่อแล้วไม่เบื่อต่อไปไม่อยู่ทู่ตัวผัวเมียแล้วมันยังเบื่ออีกก็ลองมีลูกโดมจะเบื่อแล้วไม่เบื่อสร้างงานทําใหม่ต่อไปอันนี้เบื่อไม่จริงอย่าใช้เบื่อหลอกๆที่มีหวังลงอบายภูมิเมาความดีดีไม่จริงแต่เมา ้องค่อยๆเบื่อใช้ปัญญาเบื่อเบื่อในน้อยค่อยๆเบื่อเบื่อจนถทั้งเห็นการเบื่อที่สุดหมดความรู้สึกในกามารมณ์ถ้าหมดความรู้สึกในการมารมณ์มันก็หมดความรู้สึกในความโกรธเหมืนกันความโกรธความยา่บายก็หมดไปด้วย <c oughs> <c oughs> อะไรความต้องการในร่างกายไม่มีอยู่ ในเมื่อความร่างกายในะต้องการร่างกายของเราไม่มีร่างกายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการจะสัมผัสยกันหนักไหนความรู้สึกในการมารมไม่ปรากฏ <c oughs> ในเมื่อไม่มีความรู้สึกในการมารม,ารมความต้องการอย่างอื่นก็ไม่มีในเมื่อความต้องการอย่างอื่นไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีมันสลายไปด้วยกัน ถ้ามันสลายไปจริงๆอย่างนี้จิตจะประกอบปริภูมิหารสี่ชัดเจนมากจิตจะมีความเข้าใจในความจริงมากความจริงในที่นี้คือความความเข้าใจในความจริงของร่างกายร่างกายเราร่างกายของเขามีสภาพเหมือนกันหมดมีได้ความสุขุกมีได้ความไม่เที่ยงม่ได้ความทุกมีความตายนิสุดมีความเมื่อเข้าใจเหมือนกันหมด อย่างนี้อารมณ์จิตเข้ามายเยือกเย็นมีพฤหิหารสี่ครบพ้วนเต็มกำลังใจจิตใจก็เริ่มเป็นสุขเห็นคนที่ทำอย่างอ,างอื่นเรีกว่าบ้าไปแล้วแต่ก็ไม่ตำหนิใคร,รว่าบ้าเที่ยวเป็นกฎธรรมดาความยอมรับต้องถือกฎธรรมดามีขึ้นในเมื่อความโกรธความพยาบาทสลายไปความรู้สึกทางเพศสลายไปอย่างนี้ท่านเรียกพระอน,นาคามี ื่อถึงอนาคาม,มีแต่ความหวังที่เกิดเป็นมนุษย์ต่อไปไม่มีอีกแล้วตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาและพ้มก็เลื่อยไปถึงพระนิพพานตอนนี้ไปก็ตัดให้เข้าถึงนิพพานไปเลยสังขารุปเปขาย,ยานความรู้สึกเบื่อหน่ายในร่างกายจากนนิพพิทายานเป็นอารมณ์ของพระอนาคาม,มีขยับอีกนิดเดียวเข้าไปตัดอารมณ์ความรู้สึก ตัดความเบื่อทิ้งไป <c oughs> ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายเป็นกฎของธรรมดาไม่มีอะไรจำเป็นต้องเบื่อร่างกายบรรสุโรกโรล่ก็สุโกโรลแบบนี้เป็นปกติของมันร่างกายบรรสุดโทมแบบนี้ก็เป็นปกติของมันร่างกายบรรยัพังแบบนี้ก็เป็นปกติของมัน ในเมื่อปกติของมันเป็นแบบนี้ทำไมต้องมานั่งคิดเบื่อเราก็ควรจะเบื่อกำลังใจของเราเองไม่ใช่เบื่อร่างกายเบื่อกำลังใจว่าเพราะว่าใจของเรามันคิดชั่วเป็นคบชั่วกิเลสความเศร้าหมองคนจิตทัณหาความทยานอยากอยากมีร่างกายอุปาทานคิดว่าร่างกายเป็นของดี อากุศลกรรมทำให้มันเกิดร่างกายอากุศลกรรมแม้ทำแบบโง่ๆอะไรที่มันเลวหาว่าดีอะไรที่ดีหาว่าเลวตัดอารมณ์สี่อย่างนี้หมดไปจิตใจเป็นสุขมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อาการมันจะเป็นยังไงก็เป็นหน้าที่ของมันมันแยป่วยก็เรื่องของมันมันจยแก่ก็เรื่องของมันมันจะตายก็เรื่องของมันไม่ใช่เราถ้ามันพังเมื่อไรใจเราเป็นสุขนั่งเขียนนิพพานตอนนี้สังขารเปียกขยานการวางเถยอในร่างกายก็เกิดขึ้นรู้สึกมีอาการทุกอย่างมีอาการปกติเป็นของธรรมดาไปหมดร่างกายป่วยก็ธรรมดาหลางกายแก่ก็ธรรมดา รวมความว่าเวลานี้มันก็จะหมดเวลาเพลยไลไปถึงครึ่งนาทีก็จะหมดแล้วรวมความที่จิตใจวางเฉยทุกอย่างไม่เด่นดนอย่างนี้เป็นพระอรหันต์เข้าในผ่านแน่ก็ขอ,ขอบรรดาท่านพุทธบรตรัทหลายขอยุติพระตเพียงเท่านี้นะเวลามันจะหมดหรือไม่ถึงครึ่งนาทีขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนาโมคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี